สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ไม่เจอกันสองวันดาวกระจายมีข่าวมาให้อัปเดตเยอะเวอร์ ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้หนุ่มบ๊วยก็ได้เปิดใจเรื่องจดทะเบียนหย่ากับสาวตุ๊กเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยจะขอพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ยืนยันเป็นการจบกันด้วยดีกับอดีตภรรยา
ย้ำเลยนะครับว่าผมกับตุ๊กไม่ได้โกรธกันความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆโทรคุยกันตลอด
อืม เป็นเพื่อนกัน
แล้ววันนี้ที่ผมมานั่งตรงนี้ผมยังบอกตุ๊กเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์นะตุ๊ก
อืม
สิ่งที่เสียใจมากที่สุดคือว่ามันกระทบต่อลูกอยู่แล้วแต่เราจะทำอย่างไรให้กระทบต่อลูกให้น้อยที่สุด
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่แท้จริงอ่ะเกิดอะไรขึ้นพี่บ๊วย
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลก่อนที่จะมาถึงวันที่สี่กรกฎาคมที่ไปหย่า
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปพูดเรื่องเดิมก็ ก็กลายเป็นว่ามันไปพูดถึงเรื่องอะไรต่างๆที่ ผมกับตุ๊กเชื่อว่าไม่อยากจะพูดถึงเราก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วผมก็ไปอยู่บ้านคุณแม่ซึ่งตอนนี้ผมก็ให้ตุ๊กอยู่ที่บ้านรามอินทรานะครับเรื่องทรัพย์สินเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของภายนอกมากกว่าครับผมกับตุ๊ก
ฮะ
รักลูกมากเราคุยกันว่าจะเลี้ยงลูกอย่างไรจะแบ่งเวลากันอย่างไรมากกว่าครับสิทธิ์ต่างๆเนี่ยให้ตุ๊กดูแลได้เลยเพราะผมเชื่อว่าลูกต้องอยู่กับแม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ผมสามารถไปหาลูกได้ตลอดเวลาซึ่งตุ๊กก็อนุญาตไปรับไปส่งลูกได้เหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมตั้งแต่หย่ามาเนี่ยเราก็ยังทำอะไรได้เหมือนเดิม
อีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ ยังมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาคุณคุณบ๊วยยังจะยืนยันใน
อืม
ไม่เกี่ยวข้องเลยครับไม่เกี่ยวข้องเลยครับ
เรื่องมือที่สามว่ายังไงบ้างครับ อือฮึ
ไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องการตัดสินใจของผมกับตุ๊กครับ
และบ๊วยก็ถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อต้องตอบคำถามข่าวที่ว่าเป็นคุณพ่อที่ไม่รักลูก
ผมรับไม่ได้ที่ผมบอกว่าผมไม่รักลูกไง
เข้าใจพี่บ๊วย
ครับครับก็คือคุณบ๊วยค่อนข้างจะรู้สึกว่าเวลามีคนบอกคุณไม่รักลูกแล้วคุณจะ
ครับ
เอออันนี้ล่ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่อ่ะเออ
รู้สึกมากใช่ไหมฮะ อือฮึ
แล้วบอกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ คือแล้วบอกว่าผมไม่ได้ไม่รักตุ๊กด้วยผมรักตุ๊กในฐานะที่คนเราเคยรู้สึกดีๆต่อกัน
เราเป็นยังเป็นเพื่อนกัน
แล้วอย่างน้อยผมก็ต้องแคร์ความรู้สึกตุ๊กเพราะว่าเขาเป็นแม่ของลูก
ส่วนงานเปิดวิกบิ๊กสามที่เตรียมละครเด็ดในครึ่งปีหลังถึง สิบห้า เรื่อง งานนี้เลยมีนักแสดงและผู้จัดละครมาร่วมงานมากมาย หนึ่งในนั้นมีละครเรื่องบ่วงบาปของบ้านโพลีพลัส ที่บอสนิดอรพันธ์วัชรพลจัดให้แฟนละครได้ชมการประชันบทบาทแบบแซ่บเวอร์ของปอทฤษฎี หยาดทิพย์และพลอย เฌอมาลย์ ซึ่งสาวพลอยก็เพิ่งจะโดนมือดีพยายามจะล้วงเจาะข้อมูล Instagram ของพลอยทำเอาเจ้าตัวของขึ้น โพสต์ต่อว่าอย่างแรง
เพราะว่ามีคนพยายามใส่ password อยู่ คือใส่ตอนนี้ใส่อีเมลถูกแล้ว แต่ว่าใส่ password ผิดเลยส่งอีเมลมารายงานพลอยไงว่าเชอร์มาเนี่ยอยาก reset ไหม คือเพราะว่ามันอินสตาแกรมตอนนี้เขาคิดว่าพลอยอะใส่ password ผิด แต่ว่าพลอยเปล่า ก็เลยรู้ว่ามีคนแฮ็กเราก็แบบเหมือนแบบเขียนเลยอ่ะเป็นลายมือคำนั้นพลอยไม่ได้พูดพลอยเขียนแล้วก็ใครๆเขาก็พูดกันพลอยเป็นคนตลกร้ายไม่มีอะไรขำๆ
มีหมอดูออกมาทำนายทายทักว่าถ้าหนุ่มชาคริตได้บวชศึกษาพระธรรมแล้วมีสิทธิ์จะบวชไม่สึกตามรอยพระเจสันถูกทำนายแบบนี้หนุ่มคริสจะรู้สึกอย่างไรต้องไปฟัง
อ๋อก็เคยโดนทักตอนเด็กว่าถ้าบวชแล้วจะยาวจะไม่สึกอะไรเงี้ย
เออ อ่า ใช่จนเหตุนี้หรือเปล่าเลยทำให้แบบว่าคุณแม่หรือพี่คิดเองยังยังไม่พร้อม
เปล่ายังยังมันก็คือเคยกะว่าเฮ้ยลองลองเอ้ยช่วงนี้ดีไหมถ้าว่าง
อืม อืม
ไม่ได้คิวงานซ้อนอีกก็ไม่รอดอะไรเงี้ยครับ
เออ เออคิดไหมว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเราบวชจริงๆเราจะไม่สึก
ก็เคยลองคิดดูแต่ว่าคือชอบคือเราชอบนั่งสมาธิเราชอบ อะไรแบบนี้แต่เราก็ไม่เคยคิดถึงว่าเราจะสึกหรือไม่สึกเพราะเรายังพูดไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ไปสัมผัสกับตรงนั้น
ไม่กลัวก็ถ้าเกิดเขาไม่สึกคุณก็คงต้องแบบไปเป็นสีกาดูแลแบบว่า <laughs> ตักบาตรทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเป็นจริงๆอยู่จุดไหนก็ได้ค่ะจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็คือถ้าเกิดว่ายังได้แบบอยู่ในโลกเดียวกันมันก็แบบ ไม่ต้องความสัมพันธ์เป็นแบบไหนก็ได้
ด้านคู่รักสาวเกรซ กาญจน์เกล้ากับหนุ่มก้องกรุณก็จัดเป็นคู่รักนักบุญเพราะมักจะควงกันไปทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำล่าสุดเกรซก็เพิ่งไปทำบุญที่วัดในจังหวัดนครปฐมพร้อมกับครอบครัวหนุ่มก้องปิดประเด็นข่าวเมาส์ปาร์ตี้ swinging ไปเลย
บางทีเราทำเรื่องดีกันก็ไม่ค่อยมีใครเห็นนะคะ อยากฝากถึงคนดูด้วยบางทีแบบต้องมีวิจารณญาณในการเสพข่าวนิดนึง แล้วก็จะพยายามทำบุญได้ทุกๆโอกาสที่เราแบบสามารถที่จะทำได้อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็ทำงานทุกวันเนอะนั่นแหละค่ะประมาณนั้น
ยังมีข่าวแซ่บเวอร์ให้ดูกันอีก อดใจรอเดี๋ยวเดียวนะคะ